เพื่อนข้าราชการตำรวจที่รักทั้งหลาย และพี่น้องประชาชนที่เคารพ เนื่องในโอกาสวันตำรวจที่ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมศุกร์นี้ ผมขอส่งความระลึกถึง ความปรารถนาดี และความห่วงใย มายังพี่น้องประชาชน และเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกท่าน ด้วยความจริงใจ การปฏิบัติภารกิจของข้าราชการตำรวจ รอบปีที่ผ่านมา ผมได้รับทราบถึงความมุ่งมั่น ตั้งใจ ทุ่มเทเสียสละ และทุกตนเพื่อ ร่วมแรงร่วมใจกัน ในการบำบัดทุกข์ความสุขให้กับประชาชน เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยภายในบ้านเมือง โดยได้เห็นแก่ความเหนื่อยยาก แม้บางครั้งจะต้องเสี่ยงกับภัยอันตราย แต่ต้องเอาชีวิตเข้าแลก เพื่อได้มาซึ่งความผาสุกของประชาชน ตำรวจทุกนายก็ไม่ได้ย่อท้อหรือเกรงกลัว โดยเฉพาะ การปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การปราบปรามผู้ทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ที่คนร้ายต่อสู้ และปะทะกับเจ้าที่ตำรวจ ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมจึงขอขอบคุณทุกท่าน มาณโอกาสนี้ อย่างไรก็ตาม ในอนาคตอันใกล้นี้ ประเทศชาติของเรา จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ดังนั้น สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะต้องมุ่งมั่น และพัฒนาเพื่อให้รองรับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ขอให้พี่น้องข้าราชการตำรวจทุกนาย ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้รอบด้าน พัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป และสิ่งสำคัญที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่คู่สังคมด้วยดีตลอดมาคือ การช่วยเหลือ การสนับสนุนและการชี้แนะจากประชาชนทุกท่าน เพื่อให้ข้าราชการตำรวจได้มีความพร้อม ในการที่ปฏิบัติ เพื่อให้เป็นไป ในแนวทางที่จะเกิดประโยชน์สูงสุด ต่อประเทศชาติและประชาชน ซึ่งตำรวจทุกนายจะพยายามและมุ่งมั่น พัฒนาตนเองให้เป็นตำรวจมืออาชีพ ยึดมั่นหลักธรรมาภิบาล เพื่อให้เป็นที่พึ่งของประชาชนได้อย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ จงดลบันดาลประทานพรให้ พี่น้องประชาชนทุกท่านตลอดจนเพื่อนราชการตำรวจ และครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยจัตุพิธพรชัย แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง และมีผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกประการ โดยทั่วกัน สวัสดี